สวัสดีค่ะเพื่อนคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอนกันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแอนจะมาทำคลิปวิดีโอใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนที่ผ่านมานั่นก็คือเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ ว่าแอนใช้อะไรนะคะ แล้วก็ชื่นชอบกันบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้แอนจะยกมา ห้า อย่างนะคะสำหรับที่ใช้แล้วชอบเดือนที่แล้วนะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยนะจ๊ะ ก็สำหรับอย่างแรกนะคะมาเกี่ยวกับ บำรุงผิวกันก่อนอ่าก็อันนี้เลยนะคะมาสนะคะก็เป็นไอเทมที่ชื่นชอบก็คือมาสนะคะของ Skindom นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือทำไมแอนถึงเอาแบบซองที่มันใช้หมดแล้วมาโชว์ก็เพราะว่าแอนใช้แล้วชอบนะใช้จนไม่เหลือเลยอะ ไม่เหลือสต็อกเลยนะคะ ก็คือใช้หมดแล้วนะคะเกือบทุกสูตรนะคะสำหรับสูตรที่แอนชอบที่สุดนะคะสำหรับตัว Skindom นะคะก็คือสูตร นี่เลยนะคะ ก็เป็นสูตร Mulberry นะคะ Root Extract นะคะ Complex นะคะ Sheet Mask นั่นเองนะคะ ก็ เป็นมาร์คที่ช่วยในการฟื้นบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ อีกทั้งยังช่วยให้จุดด่างดำนะคะ รอยสิวดูจางลงนั่นเองนะคะ ก็เป็น มาร์คที่ใช้แล้วชอบนะคะสำหรับเดือนที่ผ่านมานะคะของ Skindom นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเรามากันที่ ครีมบำรุงผิวนะคะ ก็อันนี้นะคะยกให้เลยนะคะของ twelve plus นะคะ twelve plus นะคะตัวนี้ก็ เป็น Body Lotion นะคะ Snail Whitening นะคะ ก็เป็นโลชั่นบำรุงผิวกายนะคะ สกัดจากเมือกเมือกหอยทากนะคะที่เลี้ยงด้วย โสมนั่นเองนะคะ ก็ อ่ะเรามาบีบเนื้อครีมให้ดูนะคะ ที่ชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้แอนแอนถ้าใช้ทีไรอ่ะก็จะต้องเอามาตบเล่นแบบนี้ตลอดเลย หนึ่ง สอง อ่ะ เห็นไหม ก็เป็นมาร์คที่ซึมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวแอนได้ค่อนข้าง ชื่นชอบเลยนะคะสำหรับ คุณภาพประมาณนี้แล้วก็ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ได้มาช่วงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอีกก็ตกอันละ ห้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับตัวโลชั่นตัวนี้นะคะของ twelve plus นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง กลิ่นของเขาจะออกแบบกลิ่นโสมๆกลิ่นแบบ นิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็คือชอบ ถ้าใครไม่ชอบก็คืออาจจะ อันนี้ได้นะคะ แต่สำหรับแอนแอนค่อนข้างชื่นชอบนะคะสำหรับตัวโลชั่นตัวนี้นะจ๊ะ มากันที่ตัวต่อไปค่ะ ก็ เป็นของ twelve plus อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็ได้มาตอนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ อ่ะ อันนี้เลยนะคะ ก็เป็น twelve plus นะคะ ก็ Luminous นะคะ ซี ซี Snail นะคะ Whitening นะคะ Powder นั่นเองนะคะ ก็เป็น แป้งนะคะ เอาแอนเอาไว้เซตตัวรองพื้นเซต บี บี ครีมนะคะ อ่า ที่ชอบนะคะ ตัว ของเขาเนี่ย ไม่เปลี่ยนสีรองพื้นของเรานะคะ ก็สีพื้นของเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ ถามว่าคุมมันไหม ที่จริงสูตรเขาบอกมาว่าคุมมันนะคะ แต่แอนใช้แล้วประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ จะ ตรง ทีโซนนะคะ ก็เริ่มไปก่อนแล้วนะคะ แต่ที่ชอบก็คือมันเนียนดีนะคะ แล้วก็ ไม่เปลี่ยนสีรองพื้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มากันตัว ต่อไปนะคะ ก็เป็น นี่เลยนะคะ Essence นะคะ All About Nude นะคะ ก็เป็น Eyeshadow Palette นั่นแหละ ที่แอนเพิ่งได้มานะคะ เมื่อเดือนที่ผ่านมา มานะคะ แล้วก็ใช้เลย แล้วก็ชอบเลยนะคะ เป็น อ่า ตัว Eyeshadow ที่แบบสีแบบ นูดนูดแบบนี้นะคะ ใช้ได้ง่ายใช้ได้เกือบทุกๆวันเลยนะคะ เขาจะมีทั้ง สี matte นะคะ แล้วก็ ดูมี shimmer นะคะ ออกโทนสีน้ำตาลน้ำตาล ประมาณนี้ แล้วก็สี pigment ค่อนข้างดีอะค่ะ ใช้แล้วแบบ เออ ชื่นชอบนะ สามารถแต่งได้แบบ ง่ายๆ แล้วก็แต่งได้แบบทุกๆวันนะคะ สำหรับ Eyeshadow Palette ของ Essence นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้ของดีในเซเว่นอีกแล้วนะคะ ก็เป็นตัว นี่เลยนะคะ อ่า เป็นน้ำหอม อ่า น้ำหอมของ ทเวล Plus เฮ้ย รู้สึกว่า ทเวล Plus วันนี้จะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เป็นสูตรอันนี้กลิ่น อ่า Pocket Moisturize Moisture Cologne อ่า ก็เป็นสีม่วงประมาณนี้ ที่ชื่นชอบเพราะว่า อ่า วันนั้นแอนใช้อ่ะ ใช้แล้ว แล้วมันกลิ่นแบบติดทนมากๆนะคะ แล้วก็เป็น เขาเป็นโรลออน เออ เป็นโคโลนนะคะ กลิ่นแบบหอมแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็ติดทนดี เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม มันถึงติดทนนะคะ ก็คือตั้งแต่เช้าอ่ะ ที่จริงสำหรับบางคนนะคะ ก็จะประมาณที่จริงอ่ะ สามถึงสี่ ชั่วโมงอ่ะ กลิ่นของเขาก็จะยังอยู่แบบโอเคนะคะ แล้วก็ชั่วโมงต่อๆไปเราอาจจะต้องได้ดมกันหน่อยนึงนะคะ แต่กลิ่นของมันอ่ะก็ยังอยู่ติดอยู่เลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ถูกนะ แล้วก็ดีอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะสำหรับแอนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ อ่า ก็เป็นไงคะสำหรับไอเทมใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมาของแอนนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ แล้วก็ใครที่มีอะไรนะคะที่ใช้แล้วนะคะ ชอบก็แนะนำแอนมาได้นะคะ เดี๋ยวแอนจะไปลองซื้อมาใช้ตามเพื่อนๆกันดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อ่า ไปแล้วนะจ๊ะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ข้างล่างนี้เลยอ่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย